สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนเพิ่มผู้ติดตาม TikTok กันนะครับโดยเว็บ KMMTH นะครับก่อนอื่นก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับพิมพ์ค้นหา KMMTH นะครับ ลิงก์เว็บไซต์จะอยู่อันแรกเลยนะครับกดเข้ามาเพื่อนๆจะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้นะครับแต่ถ้าหาไม่เจอนะครับก็เข้าไปจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้นะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกนะครับก็ให้เรามาสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับเพื่อนๆมากดที่สมัครสมาชิกนะครับ เพื่อนๆกรอกชื่อผู้ใช้เมลชื่อรหัสผ่านนะครับไม่จำเป็นที่ต้องใช้ข้อมูลจริงก็ได้นะแล้วก็อย่าลืมติ๊กฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างเนี่ยนะครับผมหรือถ้าหากเพื่อนๆนะครับมีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถใช้บัญชี Gmail นะครับในการสมัครสมาชิกเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม แล้วมาลองสมัครกันเสร็จแล้วนะครับผมเรากลับมาลงชื่อเข้าใช้กันเลยครับ เมื่อเพื่อนๆลงชื่อเข้าใช้มาแล้วนะครับก็จะเจอหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยโดยทางด้านซ้ายมือนะครับเพื่อนๆจะเห็นเป็นแท็บเมนูต่างๆนะครับรวมอยู่ตรงนี้เลยก็จะเป็นการกดสั่งออเดอร์นะครับเติมเงินแล้วก็ประวัติการสั่งนะครับซื้อแล้วก็ติดต่อแอดมินก็จะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับผมเพื่อนๆก็ลองเลือกกันดูได้เลยนะครับมองที่ด้านบนขวามือนะครับก็จะเห็นเป็นยอดเงินนะครับภาษาปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับแล้วก็ปุ่มตั้งค่าบัญชีสำหรับยอดเงินตรงนี้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาใช้งานกันครั้งแรกอาจจะยังไม่มีกันนะฮะเดี๋ยวเราแวะมาเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่ เติมเงินนะครับทางด้านซ้ายมือหรือจะกดที่ยอดเงินด้านบนก็ได้นะครับโดยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลายช่องทางเลยนะครับในการเลือกเติมก็จะมี QR Code นะครับทุกธนาคารเลยแอปธนาคารแนบสลีปนะครับชิปเล่อังเปาวอลเล็ตนะครับคริปโตเคอเรนซีสำหรับผู้ที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถนำคริปโตมาแลกใช้งานเว็บไซต์ได้นะครับผม ทางด้านขวามือก็จะเห็นเป็นประวัติการเติมเงินนะครับอยู่ตรงนี้ สำหรับการเติมเพื่อนๆก็เลือกช่องทางกันได้เลยนะครับที่สะดวกแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำที่ต่างกันด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมอ่านกันก่อนด้วยนะผมจะเลือกเป็น QR code แล้วกันนะครับผมใส่ยอดเงินเข้าไปนะครับกดเติมเงิน QR code ขึ้นมาเพื่อนๆก็สแกนจ่ายกันได้เลยนะครับเป็นช่องทางที่ง่ายมากๆเลย แล้วเมื่อเราเติมเงินกันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาสั่งออเดอร์กันดีกว่านะครับเพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับ มาเลือกที่ TikTok ด้านบนคลิกที่หมวดหมู่นะครับด้านล่างแล้วก็หาคำว่าเพิ่มผู้ติดตามนะครับมาด้านล่างนะครับบริการนะครับก็จะมีเรทราคานะครับแล้วก็รายละเอียดที่แตกต่างกันไปเพื่อนๆก็ลองอ่านแล้วก็เลือกกันได้เลยนะครับผมจะเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับผมมาช่องลิงก์ช่องปริมาณนะครับช่องลิงก์ให้เพื่อนนำลิงก์ของโปรไฟล์นะครับที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะครับมาใส่ที่ช่องลิงก์นี้ได้เลยส่วนปริมาณนะครับก็คือจำนวนผู้ติดตามที่เพื่อนๆต้องการจะเพิ่มนะครับ ก็ให้เพื่อนเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์นะครับโดยตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์มีผู้ติดตามอยู่ที่1นะครับหรือ1 follower นั่นเองเพื่อนๆก็มา copy link โปรไฟล์นะครับแล้วก็ มาวางที่ช่องลิงก์ใส่ปริมาณเข้าไปนะครับผมจะใส่ไปที่100นะครับผมเมื่อเพื่อนกรอกครบแล้วนะครับผมก็จะเห็นค่าบริการนะครับแล้วก็เวลาเฉลี่ยโชว์ขึ้นมานะครับ สำหรับค่าบริการนะครับก็จะมีราคาที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ละหมวดหมู่แล้วก็บริการเพื่อนๆก็ลองเลือกแล้วก็ ใช้งานกันได้เลยนะครับผมเมื่อเรากรอกกันครบแล้วก็กดสั่งซื้อเลยนะครับ เมื่อเพื่อนกดสั่งซื้อนะครับผมก็จะเห็นกล่องเขียวๆขึ้นมานะครับขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับก็แสดงว่าออเดอร์ของเพื่อนเนี่ยได้รับการยืนยันแล้วนะฮะหากเพื่อนๆต้องการที่จะดูประวัติการสั่งซื้อนะครับหรือเช็คสถานะนะครับออเดอร์ของเพื่อนก็มากดที่ประวัติการสั่งซื้อเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นออเดอร์ที่เราเคยกดกันไว้อยู่นะที่หน้านี้เลย โดยด้านบนสุดนะครับก็จะเป็นออเดอร์ที่เราเพิ่งกดกันไปนะครับสถานะจะอยู่ด้านขวามือนะครับขึ้นว่ากำลังดำเนินการด้านซ้ายมือจะเป็นเลขรหัสออเดอร์นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆนะครับพบปัญหานะครับในการใช้งานเว็บไซต์ก็สามารถเข้ามาแจ้งแอดมินได้นะครับ กดที่แนะนำแอดมิน แนะนำแอดมิน เพื่อนๆมากดที่คำสั่งซื้อใหม่นะครับหรือหน้าแรกนั่นเองมองมาที่ทางขวามือนะครับเพื่อนๆจะเห็นปุ่มติดต่อแอดมินนะครับกดเข้ามาเพื่อนๆจะพบช่องทางการติดต่อแอดมินนะครับก็ได้หากพบปัญหานะครับในการใช้งานอย่างเช่นกดสั่งออเดอร์ไม่ได้นะครับเติมเงินไม่เข้าหรือบริการมีความล่าช้าก็เข้ามาแจ้งเรื่องได้เลยนะครับผม และถ้าหากเพื่อนๆนะครับชอบใจบริการของทางเว็บไซต์นะครับก็สามารถเข้ามาแนะนำคนอื่นๆได้นะครับกดที่แนะนำเพื่อนนะครับคัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็ส่งให้คนอื่นๆใช้งานกันได้เลยนะครับผม เรามาเรากดสั่งออเดอร์กันเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาดูที่หน้าโปรไฟล์กันดีกว่านะครับโดยตอนนี้ที่หน้าโปรไฟล์มียอด follower อยู่ที่1นะครับผมเดี๋ยวเรามา refresh หน้าดูนะครับว่ายอดขึ้นหรือยังนะฮะ ขึ้นมา76แล้วนะครับผมจาก1นะครับผมก็ขึ้นมาแล้วนะฮะเป็นใช้เวลากันไม่นานเลยนะครับรวดเร็วมากเลย เดี๋ยวสักพักก็จะขึ้นมาตามยอดที่เรากดกันไว้เลยนะครับผม และถ้าหากบางทีนะครับยอดอาจจะขึ้นเกินขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการแถมให้นะฮะ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนที่ยอดขึ้นมาเยอะๆกว่านี้แล้วดีกว่านะครับผม
มาแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับทางเว็บไซต์ก็ได้ทำการเพิ่มยอดผู้ติดตามขึ้นมาแล้วนะครับผมจาก1คนนะครับตอนนี้ขึ้นมาเป็น106คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็มีแถมขึ้นมาบ้างนะครับเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับทางเว็บไซต์เข้าใจดีนะครับแถมให้ และในวันนี้ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอฝากเว็บไซต์ KMMTH ไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆหาไม่เจอก็เข้าไปจิ้มที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมแปะไว้ให้แล้วนะในวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ